สวัสดีน้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่จะมาสุ่มเพชรเว็บ Lucky Store นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะสุ่มเราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลนิดหนึ่งนะครับ
Okay.
ก็สามารถดาวน์โหลดทั้ง Google Play แล้วก็ App Store ได้แล้วนั่นเองนะครับขั้นแรกเราไปเติมเครดิตกันก่อนนะครับ ช่องทางการเติมเครดิตนะครับ ก็มีทั้งหมด 8 ช่องทางนะครับ โคตรเยอะนะครับ น้องก็สามารถเลือกได้เลยนั่นเองนะครับ
Okay.
เดี๋ยววันนี้พี่จะมาแนะนำนะครับสำหรับ True Wallet QR Code นะครับให้น้องกดเข้าไปที่นะครับ Wallet QR Code นะครับสังเกตนะครับมันจะมีคำว่าฟรีค่าธรรมเนียมนะครับอันไหนที่ไม่มีแบบฟรีค่าธรรมเนียมนะครับให้น้องกดเข้าไปนะครับเมื่อน้องๆกดเข้าไปนะครับมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับคนไหนที่ทำไม่เป็นนะครับน้องก็สามารถกดดูวิธีการใช้งานระบบได้เป็นแบบนี้นะครับคนไหนที่เข้าใจแล้วก็กดปิดนะครับก็จากนั้นนะครับเราก็ระบุจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเข้าเว็บไปนะครับพี่100 บาทนะครับจากนั้นนะครับให้กดยืนยันการทำรายการนะครับแล้วก็รอสักครู่นะครับนี่ครับ success นะครับรู้ว่าสำเร็จนะครับก็จะขึ้น pop up แบบนี้มานะครับนี่นะครับ QR code แบบนี้เลยนั่นเองนะครับน้องจากนั้นนะครับให้น้องถ่ายรูปหน้าจอนะครับคนไหนที่มี
Okay.
iPhone ก็สามารถแคปรูปหน้าจอตามแบบพี่ได้เลยนั่นเองนะครับเปิดแอป True Wallet ขึ้นมานะครับมันจะมีคำว่าสแกนนะครับให้น้องกดเข้าไปนะครับ
Okay.
จากนั้นนะครับให้เลือกรูปภาพนะครับจากนั้นนะครับกดเข้าไปนะครับนี่นะครับเรียบร้อยนะครับการทำรายการสำเร็จง่ายๆแบบนี้นะครับน้องๆโคตรง่ายครับก็ในส่วนของเครดิตนะครับเข้ามาแล้วนะครับไม่เกิน1นาทีนะครับสำหรับวิธีการเติมเงินแบบ QR code นั่นเองนะครับก็โอเคครับน้องๆเดี๋ยวเรามาสุ่มเพชร
Okay.
Free Fire กันนะครับก็ครั้งละ10เครดิตนะครับโอ้โหได้314 diamond นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเพชรเข้าเลยหรือเปล่านะครับ นี่นะครับเพชรเด้งเข้าเลยนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อนะครับคนไหนที่ได้แบบนี้นะครับอาจจะหยุดก็ได้นะครับว่าอาจจะสุ่มต่อแบบพี่ก็ได้นะครับน้องๆเดี๋ยวลองไปสุ่มกันดูนะครับนี่ครับ 1,052 เพชรนะครับโอ้ย นี่เพชรเด้งเข้าตัวแล้วก็ได้รับไอเทมทันตาเลยนะครับนี่นะครับน้องๆโหเด้งแบบนี้นะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อนะครับสำหรับเว็บ
Okay.
Lucky Store นะครับน้องๆถ้าเกิดไม่เชื่อพี่นะครับน้องๆลองไปสุ่มเว็บอื่นแล้วก็ลองกลับมาสุ่มนี้นะครับ 1,800 เพชรนะครับโอ้โหเกินถ้าเกิดคนไหนที่ได้เยอะแบบนี้นะครับก็แนะนำให้หยุดกันนะครับคนไหนที่แบบนี่ <laughs> คนไหนที่ไม่หยุดมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ลองไปสุ่มกันได้นะครับสำหรับเว็บ Lucky Store นั่นเองนะครับก็ในส่วนของเว็บ Lucky Store นะครับน้องลองไปสุ่มกันดูนะครับคนไหนที่โชคดีแบบพี่นะครับก็อาจจะได้เพชรเยอะๆแบบนี้นะครับพี่ก็ได้มาประมาณ 4,000 กว่าเพชรนะครับเว็บเปิดมายาวนานนะครับสุ่มเพชร Free Fire ต้อง Lucky Store เท่านั้นนะครับน้องๆ
Okay.
ก็สวัสดีครับสวัสดีน้องทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยสำหรับช่อง SQ5 Channel นะครับก็อยู่กับพี่บิ๊กเหมือนเดิมนะครับ SQ5 นะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับพี่จะมาอัปเดตในส่วนของตารางกิจกรรมนะครับตั้งแต่วันที่
Okay.
18 นะครับจนถึงวันที่ 19 นะครับแล้วก็ลากยาวไปจนถึงวันที่ 25 มิถุนายนนี้นั่นเองนะครับก็ในส่วนของไอเทมก็มีตามนี้นะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตนะครับแล้วก็ไปรีวิวในส่วนของกิจกรรมกันนะครับว่าจะมีวิธีการเล่นแบบไหนนะครับพร้อมแล้วเราไปรับชมวิดีโอกันนะครับ
Okay.
ก็เดี๋ยวพี่พาไปดูในส่วนของ skin หมัดนะครับ Hyper Beast Power นะครับก็อัปเดตเข้ามาในส่วนของทางเซิร์ฟสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะอัปเดตเข้ามาในส่วนของทางเซิร์ฟไทย ไม่เกินวันที่ 25 นะครับนี่นะครับในส่วนของ skin หมัดนะครับ Hyper Beast Power นะครับก็ 1 หมัดนะครับมี 2 สีนะครับทั้งไฟนะครับแล้วก็สายฟ้านั่นเองนะครับหมัดแห่งความแข็งแกร่งไร้เทียมทานครับ Hyper Beast Power นะครับในส่วนของหมัดนี้นะครับน้องๆสวยมากๆนะครับแล้วก็เป็นหมัดของ Rampage 4.0 นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเพราะว่า skin สวยสุดๆนะครับพี่ชอบมากนะครับเพราะว่า 1 หมัดมี 2 สีแบบที่พี่พูดไปนะครับมาดูกันนะครับว่าในส่วนของทางเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับจะใช้เพชรประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็น้องเตรียมเพชรไว้นะครับถ้าเกิดอัปเดตมาในส่วนของทางเซิร์ฟไทยนะครับพี่คิดว่าน่าจะใช้ประมาณเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับ อันนี้สะสม 3 โทเค็นเองนะครับ ในส่วนของทางเซิร์ฟไทยก็น่าจะ 3 โทเค็นนะครับเหมือนกับกิจกรรมที่แบบ collab กันนะครับส่วนมากจะเอามาแค่ 3 โทเค็นนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในส่วนของหมัดนี้จะหมดทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 2,000 กับเพชรนะครับมาดูกันนะครับว่าในส่วนของ กิจกรรมนี้จะหมดทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวโทเค็นแรกออกที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพี่นับให้นะครับ ก็ในส่วนของทางเซิร์ฟไทยนะครับน่าจะเป็นกิจกรรมแบบนี้เป๊ะๆนะครับแล้วก็น่าจะสะสมเพียงแค่3โทเค็นนะครับพี่คิดว่าไม่น่าจะเกิน5โทเค็นนะครับก็น่าจะอัปเดตเข้ามา ไม่เกินวันที่ 25 แบบที่พี่พูดไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่าจะอัปเดตเข้ามาวันไหนนะครับอาจจะเป็นวันที่ 23 24 อะไรประมาณนี้นะครับเรียบร้อยนะครับในส่วนของโทเค็นแรกออกประมาณ 300 เพชรแรกนะครับเพราะว่าโทเค็นแรกนะครับออกง่ายอยู่แล้วนะครับน้องๆก็เตรียมใจในส่วนของโทเค็นที่3นะครับว่าจะหมดทั้งหมดเท่าไหร่นะครับมากน้อยอยู่กับโทเค็นที่3นะครับ ในส่วนของโทเค็นที่2นะครับก็พี่คิดว่าไม่น่าจะออกยากนะครับ ก็หมดประมาณสัก 2,000 ถึง 3,000 เพชรนะครับน้องก็เตรียมเพชรกันไว้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคลิปนี้จะหมดทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวในส่วนของกิจกรรมอัปเดตเข้ามาในส่วนของทางเซิร์ฟไทยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้เหมือนกันนะครับว่าหมดทั้งหมดเท่าไหร่นะครับน้องๆคนไหนที่อยากได้ในส่วนของหมัด Hyper Beast Power นะครับเท่ๆนะครับไปใช้ก็ห้ามพลาดนะครับนี่นะครับก็ประมาณ 900 เพชรนะครับออกนะครับ2โทเค็นนะครับ แล้วก็โทเค็นสุดท้ายนะครับโทเค็นเจ้าปัญหานะครับก็น่าจะออกยากนะครับทั้งเซิร์ฟไทยนะครับแล้วก็ทางเซิร์ฟนอกนะครับออกยากทุกเซิร์ฟนะครับโทเค็นสุดท้ายนะครับ นี่นะครับก็ อันนี้พี่กด skip ให้ไวๆนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับน้องๆก็สรุปนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับขอหมดประมาณ 2,500 เพชรนะครับแล้วก็ในส่วนของทางเซิร์ฟไทย มัน 5 ครั้งในราคา 100 เพชรนะครับพี่ก็คิดว่าน่าจะหมดประมาณสัก 3,000 นะครับประมาณ 2,500 เพชรถึง 3,000 เพชรนะครับเหมือนกับทางคลิปนี้นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับทาง หมัด Hyper Power นะครับ Hyperbit Power นะครับก็เป็นอีกหนึ่งหมัดนะครับที่น่าสะสมนะครับคนไหนที่พลาดนะครับก็ต้องรออีกนานนะครับกว่าจะอัปเดตเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับประมาณไม่เกินวันที่ 25 นะครับน้องลองไปสุ่มดูนะครับคนไหนที่หมดเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับในส่วนของทางคลิปนี้ก็ 2,500 เพชรนะครับแบบที่พี่พูดไปนะครับ ออกยากนะครับโทเค็นสุดท้ายออกยากมากๆนะครับก็นี่นะครับเติมเพิ่มมาอีก500นะครับ ประมาณ 2,500 ถึง 300 เพชรก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่นะครับ แล้วคิดเป็นเงินก็ประมาณ500กว่าบาทนะครับคนไหนที่อยากเติมเพชรก็มาเติมกับพี่ได้นะครับ โอเคนะครับ ออกยากนะครับสำหรับโทเค็นสุดท้ายนะ โอ้โห เรียบร้อยนะครับก็ 2,500 เพชรนะครับสำหรับหมัด Hyperbit Power นะครับก็ ต้องขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะครับน้องๆคนไหนที่อยากได้ก็เตรียมเพชรกันไว้นะครับประมาณ 2,000 ถึง 3,000 เพชรนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ GM ทางเซิร์ฟนอกนะครับกูก้านะครับก็กดติดตามแล้วนะครับก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับตั้งแต่วันที่ 18 เป็นต้นไปนะครับสมุดลับคัมภีร์ Hyper Book นะครับจะอัปเดตเข้ามาเป็นในส่วนของกิจกรรมแบบนี้นะครับก็เป็นอยู่ในร้านค้านะครับในตามคลิปนะครับใช้เพชรในการปลดล็อกในส่วนของสมุด Hyper Book นะครับและก็หลังจากนั้นนะครับน้องก็สะสมโทเค็นนะครับเพื่อมาปลดล็อกนะครับที่มันเขียนว่า unlock อันนี้นะครับน้องจะต้องใช้โทเค็นนะครับในการปลดล็อกนะครับก็ในส่วนของไอเทมก็มีตามนี้นะครับที่น้องเห็นนะครับ ก็นี่นะครับปลดล็อกนะครับใช้โทเค็นนะครับ ก็ในส่วนของกล่องโทเค็นนะครับวันที่ 18 จะเอามาขายนะครับ ก็นี่นะครับใช้ 20 อันนะครับในการปลดล็อกนะครับอันนี้อ้างอิงจากทางเซิร์ฟนอกนะครับแต่ในส่วนของทางเซิร์ฟไทยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในจำนวนของโทเค็นก็ได้นะครับนี่นะครับแต่ส่วนมากจะใช้ในส่วนของโทเค็นในการปลดล็อกนะครับเพราะว่ามันมีกล่องมาขายนะครับน้องวันที่ 18 นะครับ ก็ปลดล็อกตามนี้นะครับก็ส่วนมากใช้ประมาณ 20 โทเค็นนะครับไม่ก็ 25 โทเค็นในการปลดล็อกนะครับแต่ในส่วนของแบบคาตานะนะครับหรือว่าในส่วนของ skin ice wall นะครับอาจจะแยกมาเป็นแบบกิจกรรมเว็บนะครับไม่ก็กิจกรรมต่างหากนะครับพี่ ต้องมาลองลุ้นกันอีกทีเดียวพี่ก็ไม่กล้าเดานะครับว่าจะมาเป็นในส่วนของรูปแบบให้ปลดล็อกในส่วนของโทเค็นนะครับหรือว่าจะมาเป็นแบบกิจกรรมแยกนะครับแต่ถ้าเกิดมาเป็นแบบโทเค็นนะครับก็ดีนะครับน้องสะสมโทเค็นแล้วก็ปลดล็อกง่ายๆนะครับไม่ต้องเสียเพชรเยอะนะครับแต่นี้ก็ใช้ประมาณเท่าไหร่อะ หลายโทเค็นนะครับนี่นะครับ210 กว่าโทเค็นเลยนะครับในการปลดล็อกแต่ละอย่างนะครับแล้วแต่คนนะครับว่าจะชอบแบบไหนนะครับแล้วก็ไอเทมอันสุดท้ายนะครับเป็นในส่วนของ skin ice wall ใหม่นะครับซึ่งมีสีม่วงนะครับ นี่ก็เปลี่ยนสีได้เหมือนกันนะครับ เพจซื้อขาย ID เกม Free Fire นะครับชาตีเกมเมอร์นะครับบริการนะครับรับซื้อแล้วก็ขาย ID เกม Free Fire นะครับผู้ติดตามมากกว่า 12,000 กว่าคนนะครับก็อย่าลืมไปกดถูกใจแล้วก็กดไลค์เพจด้วยนะครับมากไปกว่านั้นนะครับยังเปิดให้บริการนะครับเช่า
Okay.
ID ปักธงนะครับก็ราคาตามนี้นะครับตั้งแต่ 1 ชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับคนไหนที่สนใจก็ลองทักไปถามได้นะครับอาจจะได้ลดราคานะครับมีทั้งบริการรับซื้อแล้วก็ขาย ID เกม Free Fire ราคาคุ้มๆด้วยนะครับคนไหนที่สนใจนะครับลองไปเลื่อนดูได้นะครับคิดถึง ID เกม Free Fire ต้องชาตีเกมเมอร์นะครับ
Okay.
ก็อัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับสำหรับ UMP Booyah Day กับ skin เท่ในตำนานนะครับก็อัปเดตมาทั้งหมด 7 วันนะครับกลับมาอีก 1 ครั้งนะครับสำหรับ skin ปืน Booyah Day 2021 ปืนในตำนานนะครับคนไหนที่อยากได้นะครับแล้วก็ยังไม่มีในส่วนของเจ้า UMP อัปเกรดกระบอกนี้นะครับก็เอากลับมาขายนะครับในตารางล็อกเกอร์ 8 ช่องนะครับอีก 1 ครั้งนะครับตั้งแต่วันที่ 19 จนถึงวันที่ 25 นี้เป็นต้นไปนะครับคนไหนที่อยากได้ก็อย่าลืมนะครับแล้วก็ไปจัดกันนะครับ 1,582 เพชรนะครับสำหรับการเหมาตู้นะครับถ้าเกิดคนไหนที่แบบดวงซวยสุดๆนะครับ 1,582 เพชรนะครับสำหรับการการันตีในส่วนของเจ้าปืนกระบอกนี้นะครับก็แบบที่น้องรู้ไปนะครับสามารถอัปเกรดนะครับได้ถึง7เลเวลนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับส่วนน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้นะครับเรายังไม่มีเพชรนะครับสามารถมาเติมกับพี่ได้นะครับโปรโมชั่นเมลพาร์ตามนี้นะครับน้องๆในส่วนของ
Okay.
skin ปืนนี้นะครับนานๆจะกลับมาทีนะครับก็ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับสำหรับปืน UMP Booyah Day 2021 นั่นเองนะครับ ก่อนนี้จะเป็นในส่วนของกิจกรรมนะครับตั้งแต่วันที่ 18 นะครับจนถึงวันที่ 25 มิถุนายนนี้นะครับคนไหนที่อยากได้ในส่วนของไอเทมชิ้นไหนนะครับห้ามพลาดแล้วก็เตรียมเพชรกันไว้นะครับแล้วก็ในส่วนของไอเทมอื่นๆนะครับจะอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับคนไหนที่อยากได้ก็กดไลค์กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตข่าวสารให้นะครับในส่วนของคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
SQ5 Channel สะสมเหรียญอุ้ยออกโคตรง่ายนะของทางเรียกมาก็เรียบร้อยนะครับสมโทเค็นนี่นะครับท่าปักธงนะครับ SQ5 Channel